สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่ามนุษย์นั้นสามารถดำรงชีวิตได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมต่างๆ เช่นการเดิน การนั่ง การนอน การกิน การพูดคุย การคิด ตัดสินใจ ความรู้สึกต่างๆของมนุษย์ รวมถึงระบบต่างๆทั้งหมดของร่างกาย นั่นก็เพราะว่ามนุษย์มีระบบประสาท ซึ่งระบบประสาทจะควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างประสานสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบประสาทของมนุษย์กันนะคะ แล้วระบบประสาทของมนุษย์นั้นมีหน้าที่อะไรบ้างนะ สงสัยเรื่องนี้ต้องให้พี่ยูเรนัสช่วยไขปัญหาให้เราแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับน้องๆ พี่จะมาอธิบายถึงหน้าที่ของระบบประสาทให้น้องๆได้รู้กันนะครับ ระบบประสาทเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมการทำงานของร่างกายในการแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้า โดยทำหน้าที่ประสานสัมพันธ์ระหว่างอวัยวะสัมผัสกับอวัยวะมอเตอร์ ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ การทำงานของต่อมและระบบต่างๆในร่างกาย อีกทั้งเป็นศูนย์ของความรู้สึกนึกคิด สติปัญญา การเรียนรู้ ความจำ ตลอดจนการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น
ขอบคุณพี่ยูเรนัสมากเลยนะคะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆ เรามาดูกันสิคะ ว่าโครงสร้างของระบบประสาทนั้นมีอะไรบ้าง โครงสร้างของระบบประสาทของมนุษย์ประกอบไปด้วย สมอง ไขสันหลัง เส้นประสาท สมอง เป็นอวัยวะที่สำคัญและสลับซับซ้อน บรรจุอยู่ภายในกะโหลกศีรษะ เป็นส่วนที่ใหญ่กว่าส่วนอื่นๆของระบบประสาท ทำหน้าที่ควบคุมการทำกิจกรรมทั้งหมดของร่างกาย เป็นอวัยวะชนิดเดียวที่แสดงความสามารถด้านสติปัญญา การทำกิจกรรม หรือการแสดงออกต่างๆ โดยสมองสามารถแบ่งออกเป็นสามส่วนดังนี้ เซรีบรัม เซรีเบลลัม เมดัลลาออบลองกาตา เซรีบรัม คือสมองส่วนหน้า ทำหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมที่ซับซ้อนเกี่ยวกับความรู้สึกและอารมณ์ ควบคุมความคิด ความจำ และความเฉลียวฉลาด เชื่อมโยงความรู้สึกต่างๆ เช่นการได้ยิน การมองเห็น การรับรส การรับสัมผัส เซรีเบลลัมคือสมองส่วนท้ายเป็นส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและการทรงตัวช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำเช่นการเดินการวิ่งการขี่จักรยาน เมดัลลาออบลองกาตาคือส่วนที่อยู่ติดกับไขสันหลังควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติเช่นการหายใจ การเต้นของหัวใจ การไอ การจามการกระพริบตาความดันเลือด ไขสันหลังเป็นส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อประสาทที่ทอดยาวจากสมองไปภายในโพรงกระดูกสันหลัง เส้นประสาทส่วนต่างๆของร่างกายจะผ่านไขสันหลังมีทั้งเส้นประสาทเข้าและเส้นประสาทออกจากสมองและเส้นประสาทที่ติดต่อกับไขสันหลังโดยตรง เส้นประสาทที่แยกออกจากไขสันหลังมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดคู่เป็นเส้นประสาทผสมแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าบริเวณดังนี้เส้นประสาทบริเวณคอแปดคู่ เส้นประสาทบริเวณอกสิบสองคู่ เส้นประสาทบริเวณเอวห้าคู่ เส้นประสาทบริเวณกระเบนเหน็บห้าคู่ เส้นประสาทบริเวณก้นกบหนึ่งคู่ เส้นประสาทประกอบด้วยใยประสาทหลายอันรวมกัน ซึ่งใยประสาทนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ประสาทซึ่งเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวเซลล์เป็นแขนงเล็กๆโดยใยประสาทที่นำกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์เรียกว่าเดนไดรต์ส่วนใยประสาทที่นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์เรียกว่าแอกซอน โดยในเส้นประสาทจะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน สามารถจำแนกเซลล์ประสาทตามหน้าที่การทำงานได้สามชนิดดังนี้ เซลล์ประสาทรับความรู้สึก รับความรู้สึกจากอวัยวะรับสัมผัส เช่นจมูกตาหูผิวหนังส่งกระแสประสาทผ่านเซลล์ประสาทประสานงาน เซลล์ประสาทประสานงานเป็นตัวเชื่อมโยงกระแสประสาทระหว่างเซลล์รับความรู้สึกกับสมองไขสันหลังและเซลล์ประสาทสั่งการ พบในสมองและไขสันหลังเท่านั้น เซลล์ประสาทสั่งการรับคำสั่งจากสมองหรือไขสันหลังเพื่อควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ การทำงานของระบบประสาท การทำงานของระบบประสาทคนเรานั้นเป็นการทำงานประสานกันระหว่างสมอง ไขสันหลัง และเซลล์ประสาท ให้เพื่อนๆดูภาพต่อไปนี้นะคะ จากภาพเมื่อเรามองเห็นสุนัขดุทำให้เราสามารถอธิบายการทำงานของระบบประสาทได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อตาเรามองเห็นสุนัขดุ สอง เซลล์ประสาทรับความรู้สึกจะถูกส่งไปสู่ศูนย์ประสาทรับความรู้สึกที่รักในสมอง สาม สมองรับรู้ว่าเห็นสุนัขดุ สี่ ศูนย์เส้นประสาทในสมองจะสั่งการลงมาตามเซลล์ประสาทสั่งการแล้วผ่านไขสันหลังไปยังหน่วยปฏิบัติงานซึ่งก็คือขา ห้า ขาเมื่อได้รับคำสั่งทำให้เราวิ่งหนีสุนัขดุตัวนั้น เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการทำงานของระบบประสาทคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมต่างๆทั้งหมดของร่างกายล้วนแล้วแต่เกิดจากการสั่งงานของระบบประสาททั้งนั้นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการทำงานของระบบประสาทคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้น จากภาพความร้อนคือสิ่งเร้าการพับของแขนเพื่อหนีจากความร้อนคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมต่างๆทั้งหมดของร่างกายนั้นล้วนแล้วแต่เกิดจากการสั่งงานของระบบประสาททั้งนั้นค่ะ ให้เพื่อนๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องและถ้าตอบคำถามเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถกดดูเฉลยเพื่อดูคำตอบได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆตอบได้ใกล้เคียงในเฉลยของเราก็ถือว่าตอบถูกแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่าคะ คราวหน้าเราจะไปเรียนเรื่องระบบประสาทกันต่อนะคะ เราจะไปเรียนรู้ว่าอวัยวะสัมผัสที่ทำให้เกิดการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆนั้น มีอะไรบ้าง เพื่อนๆอดใจรอกันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ